แพ้ก็แค่พวกคุณต้องยอมรับ แต่มันไม่ได้หมายความว่าพวกคุณจะต้องยอมแพ้ ฝากถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลทั้งหลายนะครับ ด้วยประสบการณ์ของผมเลยผมอยากจะบอกจริงๆว่า ไม่ว่าคุณทีมคุณจะฟอร์ม drop จะแพ้รวดจะแพ้กี่นัดก็แล้วแต่หากคุณมาโดนล้อแบบเนี้ยคุณห้ามขุดอดีตขึ้นมาเถียงเด็ดขาดครับ จริงๆ ส่วนตัวผมเองนะ ทีมผมตกต่ำกว่าลิเวอร์พูลเยอะครับผมจริงๆ ยังไม่เคยประสบความสำเร็จยูฟ่าอะไรก็ยังไม่เคยโดนล้อมาตลอด ส่วนตัวผมนะ ไม่เคยขุดอดีตขึ้นมาเถียงขึ้นมาต่อล้อต่อเถียงเลยครับ เราต้องยอมรับความจริงครับ ชนะเราดีใจเสมอไม่เป็นไรครับ แพ้เราก็กลับมาให้กำลังใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่ครับผมให้กำลังใจกันดีกว่า อันนี้สำหรับแฟนบอลด้วยกันเองนะ อย่าไปโทษจุดนั้นจุดนี้ครับผม เราวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ไม่ใช่เวลาเขาล้อเราเนี่ยเราจะไปเถียงเลยไปสวนขุดอดีตขึ้นมาสวนไม่ใช่ครับผม ให้เขาล้อไปเขาดีใจก็ให้เขาล้อไปให้เขาสะใจเต็มที่ไป ฟุตบอลมันเป็นศาสตร์กีฬาประเภทหนึ่งครับ มันเป็นศาสตร์กีฬาที่เหมือนชีพจรอ่ะ มันจะสวิงมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาครับ แต่ถ้ามันนิ่งเมื่อไหร่นะ นั่นแหละคือมึงตุยแล้ว เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปเสียใจครับ แพ้แค่สี่นัด คุณชนะมาสิบยี่สิบนัด ได้แชมป์มากี่แชมป์แล้ว อันนี้ผมเป็นกำลังใจนะ แฟนบอลลิเวอร์พูลส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็เขาก็ยอมรับนะเขาก็รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงก็ให้กำลังใจกัน แต่มันมีบางส่วนที่แบบมึงสวนทุกกระแส เออ มึงจะมึงเจ็ดไอ้เจ็ดศูนย์เนี่ยมึงมาตั้งแต่กี่ปีแล้วอืมยอมรับให้เกียรติกันครับผมเขาล้อมา เรายอมรับให้เขาล้อไป แต่เมื่อไหร่ที่เราชนะเมื่อไหร่แหละเราค่อยไปจัดการคืนครับ มันเป็นสีสันครับทุกคนเป็นกำลังใจให้แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนนะครับผมสู้ต่อไปตอนนี้มันยังไม่ผล คือมันอาจจะมีผลกระทบอะไรกับฟอร์มการเล่น แต่มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับการลุ้นแชมป์นะ ทุกอย่างมันอยู่ในเส้นทางนะครับผมพรีเมียร์ลีกก็ยังห่างจากจ่าฝูงแค่สี่แต้ม แข่งอีกตั้งเกือบสามเกือบสามสิบนัดยูฟ่าก็ยังอยู่ในเส้นทาง คาราบาวก็ยังอยู่ในเส้นทาง เอฟ เอ คือลิเวอร์พูลคุณอยู่ในเส้นทางทุกถ้วยครับผมอย่าไปท้อครับผม สู้กันใหม่ครับผม